ในยุคแรกเริ่มของกีฬาฟุตซอลในประเทศไทยยังไม่ได้รับความนิยมมากนัก แต่หลังจากที่ทัพฟุตซอลทีมชาติไทยได้ร่วมเล่นฟุตซอลเวิลด์คัพถึง สี่ ครั้งในปี สองพัน สองพันสี่ สองพันแปด และ สองพันสิบสอง ถือเป็นเวทีนานาชาติหนแรกของทีมโต๊ะเล็กชายไทยในเวทีสากล โดยผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จคงหนีไม่พ้น บิ๊กป๋อม อดิศักดิ์ เบญจสิริวัล ประธานสโมสรชลบุรี บลูเวฟ
ปัจจุบันกระแสของวงการฟุตซอลไทยได้มีการตื่นตัวเพิ่มมากขึ้น หลังจากการสร้างปรากฏการณ์ของสโมสรชลบุรี บลูเวฟที่คว้าทั้งทีมและนักเตะยอดเยี่ยมของฟุตซอลเอเชีย สองพันสิบสาม อะไรที่ทำให้ชลบุรี บลูเวฟกลายเป็นมหาอำนาจแห่งวงการฟุตซอลเอเชีย
ในฐานะผู้บุกเบิกฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก บิ๊กป๋อม อดิศักดิ์ เบญจสิริวัลที่ก่อร่างสโมสรชลบุรี บลูเวฟมาตั้งแต่ปี สองพันหก ตลอด แปด ปีที่ผ่านมากับการสร้างปรากฏการณ์คว้ารางวัลทีมฟุตซอลยอดเยี่ยมและนักฟุตซอลยอดเยี่ยมแห่งเอเชียของสุภวุฒิเถื่อนกลางไปครองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในงานประกาศรางวัล เอ เอฟ ซี Annual Award สองพันสิบสาม ถือเป็นสโมสรแรกของฟุตซอลไทยที่ได้รับรางวัลนี้และการคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกถึง ห้า สมัยดีกรีแชมป์สโมสรเอเชียทำให้สโมสรชลบุรี บลูเวฟกลายเป็นมหาอำนาจแห่งวงการโต๊ะเล็กไทย
สโมสร ของฟุตซอลในลีกเราบ้านเราเนี่ย ก็มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะฮะ สิ่งที่อยากเห็นก็คือการแข่งขันที่มันใกล้เคียงกันนะวันนี้เราคงจะไม่เห็นแล้วว่ายิงกันสิบประตูอะไรเหมือนเมื่อสมัยก่อนนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือแฟนฟุตซอลนะฮะตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำให้การขับเคลื่อนของฟุตซอลนะครับความนิยมของบ้านเราแล้วก็การขับเคลื่อนเข้าสู่ระบบอาชีพเนี่ยจะเป็นไปได้เร็วขึ้น
การเข้ามาสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐบวกกับการทำงานอย่างเป็นระบบของสมาคมฟุตบอลทำให้วงการฟุตซอลบ้านเราเริ่มตื่นตัวและมีพัฒนาการมากขึ้นจากจุดเริ่มต้นของทีมสมัครเล่นก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพสปอนเซอร์พร้อมทุ่มทุนสนับสนุนพร้อมกับการสร้างกระแสตอบรับจากแฟนฟุตซอลทำให้วงการโต๊ะเล็กไทยขับเคลื่อนเข้าสู่ระบบอาชีพอย่างแท้จริง
ก็ชลบุรี บลูเวฟก็เป็นทีมที่เป็นทีมชั้นนำของเอเชีย แล้วก็เป็นทีมชั้นนำของประเทศไทย แล้วก็เป็นมืออาชีพด้วย แล้วก็ตอนทีมนี้ก็ มีเป้าหมายต้องการแชมป์เอเชีย คือป้องกันแชมป์เอเชียครับก็ทุกคนก็ ในแฟนๆในในชลบุรีก็มีเป้าหมายเหมือนกันก็อยากเห็นพวกผมแล้วก็ทีมชลบุรีชนะแล้วก็ได้แชมป์เอเชียอีกครั้งครับ
การออกสตาร์ทของฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ เมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลายทีมแสดงให้เห็นถึงการยกระดับเช่นเดียวกับแชมป์เก่า ฉลามชลโต๊ะเล็กที่หวังจะสร้างปรากฏการณ์อีกครั้ง ด้วยการไล่ล่า ห้า แชมป์ใหญ่ ทั้งฟุตซอลลีก เอฟ เอ คัพ สโมสรเอเชีย และชิงแชมป์ทวีป และหากทั้งหมดที่ตั้งไว้ประสบความสำเร็จ สโมสรชลบุรี บลูเวฟจะเป็นต้นแบบให้โต๊ะเล็กไทยได้เรียนรู้และแสดงศักยภาพของฟุตซอลไทยในเวทีสากล พรสุดาสงวนสุข เอ็น บี ที News Focus